เมื่อเธอรู้ความจริงว่าคู่หมั้นส่งเธอไปตาย แล้วเธอจะหนีออกจากเกาะมรณะได้ไหม เรามารุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ KKMovie ภูมิใจเสนอ สวรรค์ซ้อนนรก คลิปนี้ขี้คุยขอ2ไลค์แล้วไปรับชมขี้คุยสปอยกันได้เลยค่ะ ย้อนไป2 เดือนก่อน เธอตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้า แต่มันไม่ใช่ที่นอนของเธอ ที่นี่ที่ไหน เธอเอ่ยปากด้วยความตกใจ แล้วมีเสียงหนึ่งตอบเธอมาว่า ตอนนี้เธออยู่ในสวรรค์ ขณะที่เธอกำลังงงกับสถานที่ ก็มีชาย2คนเดินเข้ามา เอาอาหารมาเสิร์ฟให้เธอ ด้วยความตกใจ เธอเลยรีบวิ่งออกจากห้องทันที เธอชื่ออูมา ซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องนี้ พ่อแม่ของอูมาส่งเธอมายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อให้เธอเตรียมความพร้อม เป็นเจ้าสาวกับเศรษฐีหนุ่มทริกเตอร์ แล้วอูมาก็ได้วิ่งเข้าป่า แต่นี่มันเป็นเกาะ เธอหนีไปไหนไม่ได้ เธอเลยวิ่งหลบเข้าไปที่ถ้ำและในถ้ำก็มีหญิงคนหนึ่งซึ่งมาอยู่ก่อนแล้ว เธอชื่ออามาน่าซึ่งเธอก็ได้ถูกส่งมาที่นี่เช่นกัน แล้วอามาน่าเลยจับตัวเธอกลับส่งให้คนพวกนั้น คนพวกนั้นเลยจับเธอเข้ามายังห้อง ซึ่งในนี้ก็มีเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน คือโคลอี้และหยู ซึ่งโคลอี้เธอถูกส่งมาเพื่อให้ลดน้ำหนัก ส่วนหยูถูกส่งมาเพื่อให้ปรับพฤติกรรม และในแต่ละวันพวกผู้หญิงที่ถูกส่งมาจะถูกปรนนิบัติดังเจ้าหญิงในนิยาย แม้แต่เรื่องการแต่งตัว อาหารการกิน การวางตัวต่างๆ ต่อมา อูมา อามาน่า โคลอี้ และหยู พวกเธอทั้งสี่ก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกัน ในแต่ละวันพวกเธอก็ปรับทุกข์ให้กันและกันฟัง ซึ่งอูมาเล่าให้อามาน่าฟังว่า เธอถูกบังคับให้แต่งงานกับเศรษฐีหนุ่ม แต่เธอมีแฟนอยู่แล้ว เขาเป็นคนจน พ่อแม่ของอูมาก็เป็นคนรวย แต่พวกเขาล้มละลาย จึงให้ลูกสาวแต่งงานกับเศรษฐี คนที่เธอไม่ได้รัก และในระหว่างที่สาวๆคุยกันอยู่นั้น มาคัสแฟนของอูมาก็มาที่นี่ มันเลยทำให้อูมาดีใจมาก เธอรีบขอตัวไปหาแฟนทันที แล้วมาคัสก็ได้บอกกับอูมาว่าอีก2 สัปดาห์เรือส่งสินค้าจะเข้ามาที่นี่ แล้วเราจะหนีไปด้วยกัน ซึ่งอูมากับอามาน่าพวกเธอก็ได้วางแผนที่จะหนีก่อนหน้านั้นแล้ว อามาน่าเธอก็ย้ำว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับมาคัสเป็นเด็ดขาด ต่อมาอามาน่าเธอก็ได้บอกกับอูมาว่า เธอเนี่ยนอนไม่หลับเลย เพราะเธอไม่ดื่มนม พวกเขาใส่ยาสลบที่นมนั่น คืนนี้เราจะหนีกัน แต่ครูปีศาจนั้นก็เดินเข้ามา มาบอกอามาน่าว่าพรุ่งนี้เธอจะได้ออกจากที่นี่แล้ว เธอจะได้ไปโลดแล่นบนเวทีของเธอ พอพวกมันเดินจากไป อามาน่าก็ได้บอกกับอูมาว่าให้เธอเอาเรือหนีไปกับมาคัสซะ แล้วอามาน่าก็ได้เอาแผนที่ให้กับอูมา แล้วก็นัดอูมาว่าเราจะไปพบกันที่แผ่นดินใหญ่ พูดจบ พวกผู้ชายพวกนั้นก็เดินเข้ามา แล้วไล่ให้พวกเธอไปนอน ซึ่งในคืนนี้อูมาเธอไม่ได้ดื่มนมนั่น ตกดึก อูมาสะดุ้งตื่น พวกนั้นมาเอาอามาน่าออกไป เธอเลยแอบย่องไปดูว่าพวกผู้ชายพวกนั้นเอาอามาน่าไปไหน แต่เธอก็ตามไปไม่ทัน เธอเหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดซะก่อน เธอเลยทำท่าสลบไป พอพวกผู้ชายพวกนั้นเดินกลับออกมา เห็นเธอเข้าพอดี เลยอุ้มเธอขึ้นรถเข็น แล้วเข็นเธอมานอนที่เดิม พอรุ่งเช้า อูมาแอบเข้าห้องฉายภาพ เธอขึ้นม้าขาวแล้วเห็นภาพของเธอตั้งแต่เด็ก และสุดท้ายเธอเลยเห็นภาพว่าที่สามีของเธอ มันเลยทำให้เธอคลั่งร้องกรี๊ดวิ่งออกจากห้องนั้น คนพวกนั้นวิ่งตามจับเธอทันที แล้วครูปีศาจแสนสวยก็เข้ามาพูดปลอบเธอ จนเธอสงบสติอารมณ์ แล้วเอาขนมกับนมมาให้เธอกิน คนพวกนั้นวางยาสลบเธอไป2 สัปดาห์เลยทีเดียว และพอเธอฟื้น ครูปีศาจก็เข้ามาบอกเธอว่าเธอได้เสร็จสมบูรณ์ดีแล้ว พรุ่งนี้เธอจะได้ออกเพื่อแลกกับเงินมากมายมหาศาล อูมายังงงๆกับคำพูดของครูปีศาจ แต่เธอก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร แล้วคนพวกนั้นเขาก็ฉายภาพอามาน่าให้เธอดูว่าอามาน่าหลังจากออกจากที่นี่แล้ว เธอมีชีวิตดีขนาดไหน แต่อูมารู้เลยว่าคนคนนี้ไม่ใช่อามาน่าเพื่อนของเธอแน่นอน แล้วอามาน่าเพื่อนของเธอไปอยู่ไหน มันเป็นคำถามคาใจของเธอ พอครูปีศาจเดินออกไป อูมาเลยบอกเรื่องนี้กับยูและโคลอีเล่าเรื่องทุกอย่างให้พวกเธอฟัง แล้วก็ชวนพวกเขาหนี สามสาววางแผนที่จะหนีกันในคืนนี้ และในคืนนี้ทั้งสามสาว พวกเธอก็ไม่ดื่มนมเลย พอถึงเวลานอน พวกเธอก็ขึ้นเตียงกักรอเวลา และจู่ๆ พวกเธอก็ได้ยินเสียงอะไรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กพวกมันมาเอายูออกไปจากห้อง อูมากับโคลอี้ก็รีบตามไปช่วยยูทันที พวกมันนำยูไปห้องผ่าตัด ชายคนหนึ่งจับมีดมากำลังจะผ่าตัด โคลอี้ที่หลบอยู่ก็รีบวิ่งออกไปช่วยเพื่อนทันที พวกเธอได้ต่อสู้กับชายพวกนั้น แล้วทำให้ชายพวกนั้นไปเฝ้ารากมะม่วงได้สำเร็จ แล้วอูมากับโคลอี้ก็พยุงยูออกจากห้องนั้นทันที พอพวกเธอลงบันไดมา พวกเธอก็เห็นผู้หญิง2-3 คน หญิงพวกนี้มาทำศัลยกรรมให้หน้าเหมือนพวกเธอเป๊ะ พวกเขาทุ่มเงินหลายล้านเลยทีเดียว อูมารู้ทันทีว่า พวกเธอเนี่ยถูกส่งมาเพื่อมาตาย และพวกผู้ชายพวกนั้นก็ตามพวกเธอมาทันพอดี พวกเธอต่อสู้กับคนพวกนั้น และคนพวกนั้นก็ได้ฆ่ายูอูมากับโคอีวิ่งหัวซุกหัวซนเอาตัวรอดออกจากที่นี่อย่างไว พวกเธอวิ่งเข้าไปในป่ามืด โดยความที่โคอีเป็นคนอ้วน มันเลยทำให้ตามอูมาไม่ทัน โคลอี้ถูกเถากุหลาบจับตัวเธอไว้ เธอร้องขอความช่วยเหลือกับอูมา อูมารีบวิ่งกลับไปช่วยโคลอี้ทันที แต่ว่าภาพที่เห็นตรงหน้า ครูปีศาจกำลังกัดคอโคลอี้ดูดเลือดอย่างน่าสยดสยอง อูมาเลยเอ่ยถามครูปีศาจว่า แกเป็นใครกันแน่ ครูปีศาจไม่ตอบ และมันก็ใช้เถากุหลาบมัดแขนขาของอูมาไว้ ครูปีศาจเดินเข้ามาหาเธอ กะจะดูดเลือดอย่างอร็ดอร่อย แอนนาที่ศัลยกรรมเป็นอูมาก็เข้ามาช่วยไว้พอดี และบอกกับครูปีศาจว่าเขาคืออูมาตัวจริง มันเลยทำให้ครูปีศาจไขว้เขว่าใครคือตัวจริงตัวปลอมกันแน่ แล้วครูปีศาจก็เดินเข้ามาถามอูมาไกลๆ ว่าคนไหนคืออูมา อูมาได้ทีก็ใช้มีดผ่าตัดปักเข้าไปที่คอของครูปีศาจจนทำให้ครูปีศาจไปเฝ้ารากกุหลาบ แล้วต้นกุหลาบพวกนั้นก็เหี่ยวเฉาตายไปพร้อมๆกับครู แล้วแอนนากับอูมาก็พากันวิ่งไปที่เรือ ซึ่งอูมาได้เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ทั้งสองกำลังจะลงเรือ มาคัสก็เข้ามาทันที เขาจะจับตัวอูมากับแอนนากลับ อูมาได้ถามกับมาคัสว่าทำไมต้องหลอกเขาด้วย มาคัสเลยตอบว่าเขารักอูมามากนะ แต่ว่ามาคัสก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาปล่อยแอนนากับอูมาไป พอถึงวันแต่งงานของอูมา ซึ่งแอนนากับอูมาเธอได้เตรียมแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แอนนาใส่ชุดเจ้าสาวแสนสวย ขึ้นร้องเพลงบนเวทีอย่างไพเราะ พอแอนนาร้องเพลงเสร็จ เธอก็ตามเจ้าบ่าวขึ้นไปห้องหอ ซึ่งในห้องหอนั้น มีอูมานอนรอเจ้าบ่าวอยู่แล้ว พอทิกเตอร์เปิดประตูเข้าไปในห้อง เขาเห็นว่าที่เจ้าสาวนอนอยู่บนเตียง เขาก็เลยเดินไปจูบอูมาทันที และอูมาก็ได้ใช้มีดแทงคอ จนทิกเตอร์ตายในที่สุด และพอแอนนาเปิดประตูเข้ามา ทั้งสองก็ส่งซิกกัน และอูมาก็ได้หนีไปตามทางของเธอ แล้วแอนนาก็ออกมาแสดงความเสียใจต่อหน้าญาติพี่น้อง ซึ่งแผนของพวกเธอก็ได้สำเร็จลงด้วยดี แล้วตัวหนังก็ได้จบลงค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เงินสามารถซื้อทุกอย่างได้ แม้แต่ความตาย ซื้อความผิดให้เป็นถูก แต่มีอยู่สิ่งเดียวที่เงินไม่สามารถซื้อได้ คือกฎแห่งกรรม